ทำไมขายดีทำไมขายได้เยอะนะครับผมกับสินค้ายอดฮิตของเราตอนนี้เป็นก้านสแตนเลสตัวนี้เลยครับผมนี่ มาดูกันที่จุดแรกครับผมจุดแรกของเรานะผมนี่ตรงนี้นะครับผมเป็นฟรียอยนะครับแบบนี้เป็นข้อต่อปลดเร็วครับมาพร้อมครับผมลายแบบสกัดเลยแบบนี้ครับผมและตรงนี้ผมเป็นข้อต่อนะครับทองเหลืองแท้มาพร้อมวาล์วเปิดปิดด้วยนะครับนี่ครับ นี่เปิดปิดได้นะผม แล้วก็มาพร้อมด้ามสแตนเลสแบบนี้เลยครับนี่ แล้วก็หัวนะครับผมเป็นทองเหลืองแท้ด้วยนะครับ นี่เลยครับ มีสามแบบครับผมมีขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิล หนึ่งจุดสอง มิลและ หนึ่งจุดห้า มิลครับหัวพ่นทองเหลืองเราและก้านนะผมมีสามความยาวให้เลือกครับมีขนาด เจ็ดสิบแปดเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรและหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยผมพามาดูใกล้ๆตัวนี้มีตัวกรองด้วยข้างในนะครับผมเป็นแบบสองชั้นครับลูกค้านี่ครับไม่เชื่อเปิดให้ดูครับ นี่ครับ นี่ ถอดได้ทำความสะอาดได้ถ้าสกปรกอะไรเงี้ยผมตรงนี้ถอดได้นะครับผมนี่ สะดวกสบายแล้วก็ง่ายด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นเจ้าเดียวนะผมที่ให้มาแบบนี้เลยครับ สำหรับใครนะผมที่สนใจการแต่งพ่นแรงๆต้องการใช้งานนะผมกับเครื่องเจ็ดหกเจ็ดนะผมสามารถสั่งซื้อได้กับทาง Dragonfly เราเลยนะครับผมตอนนี้ของมีพร้อมส่งแล้วครับ
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly